เอง กินยา หรือใครให้น้ำเราก็รับน้ำดื่มได้นี่เนาะ
วันนี้เหรอคะ
เพราะคนให้แค่อาหารใช่ไหม
ได้ยาบางส่วนนิดหน่อยค่ะ ไม่ได้ทั้งหมดค่ะ
โอเค กินที่ไหนแล้ว อยู่หัวนอน อ้าว ได้แล้วใช่ไหม
ค่ะนะคะขอฟังเสียงแป๊บนึง
อันนี้มันสะท้อนกับนู่นมันทำให้
ได้ค่ะพ่อ
มองตาไม่ค่อยเห็น ขวัญ พรนิภา ผลประสาทศิลป์ เราให้บุญเด้อ ด้วยอานุภาพพุทธธรรมสงฆ์จงบันดาลบุญค่าที่เคยสร้างบารมีที่เคยทำให้เป็นของขวัญ หรือนางสาวพรนิภา ผลประสาทศิลป์ ได้บุญแล้วก็ใช้บ่อยๆเด้อ ใช้บุญบ่อยๆ ใช้ไปหลายๆแง่หลายๆมุมจ้างเทพบ้างจ้างผีบ้าง จ้าง ชาวทิพย์ทั้งหลายยักษ์คนธรรพ์กุมภัณฑ์นาค ให้ร่วมมือทำงาน ไม่งั้นธุรกิจแต่ละที่จะเป็นไปไม่ได้ คนไม่เกี่ยวข้องกับสัตว์เหล่านี้ แล้วกลับมาเกี่ยวข้อง เขาก็ยังไม่ค่อยจะไว้ใจ กว่าเขาจะตัดสินใจบางทีก็เป็นวัน เป็นวันเขาก็คือ50 ปีเรา บางกลุ่มตัดสินใจได้ไว ก็อาจจะสักครึ่งวันครึ่งวันก็25 ปี ถ้าตัดสินใจได้สัก6 ชั่วโมงก็12 ปี ถ้าตัดสินใจภายใน3 ชั่วโมงก็6 ปี ไม่ใช่น้อย ถ้าเขาตัดสินใจได้เร็วกว่านั้นก็สักปี2 ปี มันก็จะค่อยๆแก้ไขสถานการณ์ได้ แต่คนเข้าใจว่าทำมาเป็นปี ทำไมยังไม่ได้ ทำไมยังไม่มีการแก้ไข และเวลาเรากับเวลาเขาอ่ะ และเราเคยให้บุญแก่เขา มานาน เท่ากับที่ เราควรจะทำมาตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่ชาติก่อนหรือเปล่า ฉะนั้น เราคิดให้ดีว่าเราทำถูกมาก่อนต่อเนื่องมากี่ชาติ เพื่อจะได้ความสมบูรณ์แม้แต่เป็นชาวสวนชาวไร่ปลูกอะไรก็ตายปลูกกล้วยกล้วยตายปลูกอ้อยอ้อยตายปลูกผลไม้อะไรก็ตาย แทนที่จะอยู่อาศัยได้ในสิ่งที่ปลูกในสิ่งที่ ภาคเพียรก็ไม่ได้ ยิ่งเพียรยิ่งตายก็มี ไม่ใช่เล่นเมื่อบุญไม่หนุนแต่ถ้าบุญหนุนก็ยังว่าอันแหละ ผลไม้ก็ออกดอกออกผลเกิดงอกงาม หัวพืชหัวผักอะไรก็งาม เง่าไม้ก็กินได้สนุ่มนวลเยอะแยะไม่อดไม่อยากขุดกินที่ไหนก็ได้เก็บกินที่ไหนก็ได้ ง่ายทั้งนั้น ฉะนั้น เราอยู่ใต้บารมีของพุทธะจริงหรือเปล่า เราอยู่กับพุทธะจริงหรือไม่ ถ้าเราอยู่จริงความปลอดภัยเราจะมี และไม่ใช่ไปพึ่งตัวพระพุทธเจ้านะ อย่าลืมคนทั้งหลายเข้าใจผิด ว่าจะพึ่งตัวพระพุทธเจ้า คำว่าพระตถาคต ไม่ใช่ ตัวพระองค์ คำว่าดวงอาทิตย์ ที่เราพึ่งได้ ก็ไม่ใช่ตัวดวง ใครไปพึ่งดวงอาทิตย์เข้าไปใกล้ไฟเผา เราต้องพึ่งแสง พึ่งอานุภาพของดวงอาทิตย์ แม้แต่ไฟที่เราใช้ก่อ ทำต้มทำแกงหรืออุ่น อบอุ่นร่างกาย เราก็ใช้ไฟโดยที่ไม่ใช่ว่าใช้ตัวไฟ เราใช้อานุภาพของไฟ พระพุทธเจ้าก็เป็นดั่งไฟ ถ้าให้พูดนะ เอาจริงๆก็คือตัวพระองค์หากใครแตะต้องไม่ถูกต้อง เป็นไฟเผาผลาญแก่ตนเอง ส่งสิ่งที่ไม่ถูกต้องเข้าไปสรรเสริญเกินขอบเขตไม่พอด้ามพอดี ไม่พอด้ามพอดวงว่างั้นเถอะ กล่าวสรรเสริญอยู่ทั้งวันทั้งคืนเป็นไฟเผาผลาญพระองค์บอกอย่างนั้น สรรเสริญก็ให้พอดี และไปทำความภาคเพียรตามคำสั่ง ยึดพุทธะเป็นที่พึ่งไม่ใช่ยึดตัวพระพุทธเจ้า เหมือนกับอาศัยแสงแต่ ไม่ใช่อาศัยตัวดวงอาทิตย์ ถ้าไปจับดวงอาทิตย์เอามาเป็นที่พึ่ง ไฟจะเผากระบาลหัวตาย แต่ใช้แสงดวงอาทิตย์ ก็ปลอดภัยพอใช้ได้ ไฟฉายก็เหมือนกัน เราจะไปจับ เกลียว ลวดที่มันร้อนๆ เพื่อเอามาใช้งานไม่ได้ เราต้องให้เกลียวร้อนนั้นอยู่ในหลอด แล้วเราก็ฉายกดสวิตช์ฉายไฟปล่อยเข้าไปในหลอด ให้หลอดนั้นฉายแสงมาให้เราใช้แสง ใช้อานุภาพพุทธะก็เหมือนกัน ไม่ได้ใช้ตัวพระองค์ เราใช้อานุภาพเราใช้พุทธะ ไม่ได้ใช้พระพุทธเจ้า ถ้าเราไปใช้พระพุทธเจ้าเป็นบาปแน่เป็นไฟเผากระบาลแน่ เผาในนรกยาวนานด้วยและจะเผาผลาญในชีวิตความเป็นอยู่ประจำวันไป ที่ยังไม่ตายนี่ ก็เผาไม่น้อยแต่ก็จะพอทนอยู่ได้แต่หลังจากตายแน่นอนต้องถูกเผาในนรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง ท่านสั่งไว้แล้วอย่างนี้ ฉะนั้นการพิจารณาอาหารตามคำสั่งของพระองค์ ก็คือ ทำตามแล้วจะได้เข้าถึงอานุภาพ ที่ถูกต้อง มีพลังงานอันที่เป็นประโยชน์เกิดขึ้นกับตน พลังงานที่เป็นประโยชน์ที่เกิดกับพวกเราจะเกิดขึ้นมาในจิตตสันดาน เรียกว่ามโนวิญญาณธาตุเกิดรู้ขึ้นมาแล้วจะรู้ขึ้นมาบน สมองบนกล้ามเนื้อ สั่งการได้อย่างถูกต้องพาให้ร่างกายอืดในการทำงานได้ พาให้สมองคิดแบบอืดทนทุกข์ทรมานในการคิด ไม่บีบคั้นแบบคิดไม่ได้ จะต้องคิดได้ ถ้าพลังงานฝ่ายกุศลมันเกิดขึ้นมากมันจะเป็นอย่างนี้ เกิดมากๆจนได้เป็นพระพุทธเจ้า ก็เพราะพลังงานฝ่ายบุญ เรียกว่าเป็นธาตุอันมีพลัง พลังแห่งธาตุเป็นธาตุทางปัญญา เป็นธาตุของทางสมาธิเป็นธาตุของความสงบธาตุนะไม่ใช่ทาสะ ธาตุ ฉะนั้น รูปธาตุ ทั้งหลายทั้งปวง มันย่อมเป็นที่อาศัยระยะชั่วครั้งชั่วคราวเพื่อสร้างเอา มโนวิญญาณธาตุ สร้างเอาความรู้ พอก พูนหรือแทรกซึมไว้ที่ใจ ให้ใจเราใหญ่โตขึ้นด้วยมโนวิญญาณธาตุ ใหญ่ๆแล้วเราจะรู้ทางออกจากวัฏสงสาร รู้ทางออกจากความยากความจน รู้ทางออกจากการที่ผลิตผลของเราเสียหายเราแก้ยังไง เราจะประสานงานระหว่างเรากับเทพประสานงานระหว่างเรากับผีกับเปรตได้ เลี้ยงดูเปรตเลี้ยงดูผีเลี้ยงดูเทพเลี้ยงดูสัตว์เดรัจฉานเลี้ยงดูผีสัตว์ผีมนุษย์เป็น ฉะนั้นถ้าเลี้ยงดูเป็น โดยไม่สั่งบังคับ โดยเวทมนต์ เลี้ยงดูด้วยบุญ สั่งบังคับด้วยความถูกต้อง ไม่ใช่บังคับด้วยอานุภาพโซ่ตรวนแห่งฤทธานุภาพของอาคม เอาหวังว่าจะเข้าใจระหว่างตัวดวงอาทิตย์กับพลังแสง ตัวพลังแสงของไฟ กับตัวก้อนไฟ อย่าลืมอันตรายมากจับตัวก้อนไฟ ใครไปอยู่กับพระศาสดาไปทำข้อวัดผิดๆวุ่นวาย เป็นบาปอย่างมหาศาล แต่ถ้าอยู่ไกลๆผิดบ้างถูกบ้างแล้วไปแจ้งการแก้ไขแล้วพระองค์แนะนำเราก็ออกไปประพฤติจนกว่าเราถูกต้องแล้วเราจะรอด ดีกว่าไปทำขวางหูขวางตาอยู่ใกล้ๆขวางพระเนตรพระกรรณอยู่ใกล้ๆอันนั้นเป็นไฟเผาผลาญมากอย่างแรง ฉะนั้นอยู่ใกล้พระศาสดาไม่ใช่เล่นคือกองไฟใหญ่นะนั่นไม่ใช่เล่น ยิ่งกว่าไฟนรกใดๆ เอาเทียบให้ฟัง ว่าตัวพระศาสดา เป็นผู้อบรมสั่งสอน ให้รู้จักพุทธะคืออะไร เป็นที่พึ่งได้ ฉะนั้นเมื่อเราคิดถึงพุทธะคืออานุภาพรู้บ่อยๆ มโนวิญญาณธาตุเราจะเกิดอานุภาพรู้ขึ้นคือมโนวิญญาณธาตุคือธาตุรู้ของใจ จะเกิดรู้ขึ้นเป็นอย่างนี้นะ เอาเข้าใจก็เข้าไม่เข้าก็คอยเข้าชาติหน้าก็แล้วกัน
มีคำถาม
เอาบุญเด้อขวัญ
มีคำถามค่ะ จากคุณนพเก้าแดนสามสวนค่ะ ขอโอกาสถามครับ ขอปู่อธิบายคำว่าเพศเพิ่มเติมให้ด้วยครับ เพราะคำว่าเพศที่ผมเข้าใจ จะหมายถึงผู้หญิงผู้ชาย สัตว์ที่เป็นตัวผู้หรือตัวเมีย แต่เพศที่ปู่เคยพูดมีความหมายที่ต่างออกไปจากนี้ครับ
ก็คือเพศอันหนึ่งก็คือตัวผู้ตัวเมียนี่ก็เรียกว่าเพศชายเพศหญิง ส่วนเพศอีกอันหนึ่งก็เพศ ฆราวาสเพศ ภิกษุสามเณรเพศนักบวช อันนี้ก็เป็นเพศอีกประเภทหนึ่ง ถ้าคนรักเพศก็คือบวชเอาเอง ถ้าคนบวชอย่างถูกต้องกับฤาษีชีไพรผู้เป็นอาจารย์ก็ถือว่าบวชถูกต้องบวชกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อย่างถูกต้องก็ถือว่าไม่ได้ขโมยแต่ถ้าบวชไปก่อนลักเพศซะแล้ว แล้วทำมาหากินโดยการลักเพศอันนั้นแล้วจึงจะไปขอบวชอย่างถูกต้องตามพิธีกรรม ของการบวชโดยไปเอ่ยวาจาบวชเป็นคนลักเพศมาแล้วอันนี้บวชไม่ได้ขโมยเพศการเป็นสมณะ ฉะนั้นเพศหญิงเพศชายนี่ก็อันหนึ่ง และคน เป็นเพศหญิงแต่มีใจเป็นชายก็เรียกว่าคนครึ่งเรียกว่าบันเดาะ บันเดาะคือ ใจเป็นอย่างหนึ่งกายเป็นอย่างหนึ่ง คือใจกับกายไม่ตรงกันกายเป็นหญิงใจเป็นชาย หรือกายเป็นชายใจเป็นหญิง แต่ก็เป็นเพศเพศชายเพศหญิงเรียกเพศเหมือนกัน ส่วน เพศอันหนึ่งก็คือเพศฆราวาสกับเพศนักบวชคือเพศโยมกับเพศพระหรือเพศฤาษีชีไพรเพศผู้ทรงศีล กับเพศของคนไม่ทรงศีล นี่แหละต่างกันอย่างนี้ต่อไป
หมดแล้วค่ะ
บุญเดอร์ขวัญ